สวัสดีครับ ผมอาจารย์กัณชวิชผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์แปลนบ้านกันนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นการแก้ไขแปลนบ้านนะครับ จากที่อาจารย์เคยคอมเมนต์ไว้นะครับ ให้กับลูกศิษย์นะครับ ก็ขอขอบคุณลูกศิษย์นะครับที่ไว้วางใจอาจารย์นะครับ ได้ปรับเปลี่ยนแก้ไขแปลนบ้านมาใหม่นะครับ ก็วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้คือชื่อช่อง Channel ของอาจารย์นะครับ ฮวงจุ้ยชนะจนนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบคอนเทนต์หรือเนื้อหาของอาจารย์นะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานและตัวอาจารย์ด้วยนะครับอาจารย์นั้นมีประสบการณ์ในการดูแลหรือดูฮวงจุ้ย ปรับฮวงจุ้ย ออกแบบโลโก้ ออกแบบแปลนบ้านแปลนร้านค้าต่างๆนะครับ ให้กับลูกศิษย์ทั้งหลายนะครับ โดยใช้หลักวิชาฮวงจุ้ยฟ้าดินคนนะครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นความสำเร็จให้แก่ลูกศิษย์ที่มาปรึกษากับอาจารย์นะครับ เคล็ดลับนะครับ ของอาจารย์ก็เคยที่พูดกันไปนะครับ จะมีเคล็ดลับในการจัดฮวงจุ้ยคือมีชะตาฟ้า ชะตาดิน ชะตาคนนะครับ ชะตาฟ้าเมื่อจังหวะดวงเราดีนะครับ ตัวชะตาดินของฮวงจุ้ยก็ช่วยหนุนนำนะครับ เหมือนเสือติดปีกนะครับ หรือถ้าชะตาดวงชะตาเราปีนี้ไม่ดีนะครับ ฮวงจุ้ยก็สามารถเสริมดวงเราไม่ให้ตกต่ำไปกว่า เขาเรียกว่าติดดินนะครับ ท้ายที่สุดแล้วชะตาคนนะครับ เราต้องมีสติมีความขยันหมั่นเพียรนะครับ และจะนำพาความสำเร็จมาได้นะครับ อันนี้ก็เป็นบริการของอาจารย์นะครับสำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศ หรืออยู่ต่างต่างจังหวัดที่ไม่สะดวกให้อาจารย์ไปดูหน้างานนะครับ ก็สามารถใช้บริการอาจารย์ได้คือรับดูฮวงจุ้ยออนไลน์นะครับ ง่ายสะดวกรวดเร็วดูได้ทั่วโลกนะครับ ก็สามารถวิเคราะห์ผ่านทางดาวเทียมนะครับ หรือวิดีโอคอลนะครับ ก็สามารถดูเรื่องว่า <coughs> บ้านหรือออฟฟิศหรือร้านค้าครับ กระตุ้นโชคลาภมุมไหน เงินทองความรักสุขภาพต่างๆนะครับ เพื่อมาเสริมดวงชะตาให้แก่ตัวท่านนะครับ หรือตรวจสอบทิศอสูรประจำปีนะครับ ว่าปีนี้สามารถสร้างบ้านได้หรือไม่นะครับ หรือสร้างออฟฟิศร้านค้านะครับ หรือต่อเติมนะครับ ว่าตกทิศอสูรประจำปีหรือเปล่านะครับ หรือ สามารถตรวจดวงชะตานะครับว่ามุมของบ้านหรือออฟฟิศหรือร้านค้าว่ามุมไหนของบ้าน มีตำแหน่งโชคลาภที่ถูกโฉลกกับดวงชะตาของเรานะครับ ก็ท่านใดสนใจก็แอดไซน์ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ พิมพ์ แอดไซน์ แอล โอ จี โอ แปดแปดแปด นะครับ เข้ามาปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ อ่าวันนี้เราเข้ามาในเนื้อหาของของ วันนี้กันนะครับว่า เราจะมาตรวจแปลนบ้านเบื้องต้นไม่ผูกกับองศาทิศทางและดวงชะตานะครับ อ่านี่คือเคสนะครับ คือลูกศิษย์ได้มาปรับเปลี่ยนแปลนใหม่นะครับ อ่าเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับ ขึ้นเข้าบ้านนะครับ ทิศเหนือทิศใต้ เรามาดูก่อน ตะวันออก ตะวันตกเป็นรูปพระจันทร์ ระเบียงโล่งข้างบ้าน ราวกันตก โอเค บันไดนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า บันไดขั้นขี้ก็ ตามหลักฮวงจุ้ยก็ถือว่าดีนะครับ พอขึ้นมา เป็นลานโล่งนะครับ บริเวณนี้เป็นลานเหม่งตึง ก็ที่อาจารย์เคยบอกหลายๆครั้งคือไม่ควรที่ จะมีวางสิ่งของกีดขวางนะครับ ตรงบริเวณหน้าประตูทางเข้านะครับ สัดส่วนหน้าบ้านกว้าง แปด เมตรนะครับ ถือว่าดีนะครับ ประตูผลักเข้าหรือผลักออกนะครับ ตาม ตำราของอาจารย์คือ ถ้าตรวจฮวงจุ้ยกัน แบบละเอียดเราจะ หาว่าประตูบ้านหลังเนี้ย ได้โชคลาภหรือไม่ มีโชคลาภหรือไม่ที่จะเข้ามาสู่ตัวบ้านนะครับ แต่ถ้าเราไม่ได้ตรวจหาคือผลักเข้าผลักออกก็ไม่ได้มีปัญหาครับ ขึ้นอยู่กับว่า ฟังก์ชันหรือสเปซของแปลนบ้านนะครับ ว่าเพียงพอหรือไม่นะครับ อ่าอย่างนี้เข้ามานะครับ อันนี้ก็คือ หน้าต่าง นี่ก็คือหน้าต่าง เข้ามาเป็นห้องโถงประตูบานเลื่อน ข้างบ้าน คือออกข้างบ้าน อ๋อทำเป็นระเบียง ฝั่งนี้ทำเป็นระเบียง อ๋อก็สามารถออกได้นะครับ ก็เปิดเข้ามานะครับ ปัญหาคือตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ก็ไม่ควรที่จะตั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือรูปภาพที่เป็นมงคลนะครับ เพราะว่าติดกับห้องน้ำนะครับ ถ้าดูจากแปลนแล้วน่าจะเป็นห้องน้ำ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงนะครับ อาจจะต้องมาตั้งตำแหน่งประธานที่มุมอื่นนะครับ หรือบริเวณนี้แทนนะครับ อ่า เราเข้ามานะครับ เรามาดูห้องนี้ก่อน เข้ามาห้องน้ำเจอห้องน้ำตรงนี้นะครับ เราอาจจะทำเห็นเขียนแปลนก็คืออาจจะก่อกำแพงให้เกินปิดบังประตูนะครับ ประตูห้องน้ำนะครับ เพื่อไม่ให้มองเห็นนะครับ แล้วก็เป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนถ้าตามแปลนนี้แล้ว ก็อันนี้เป็นบานสวิง ถ้าสเปซห้องพอก็สามารถนอนในทิศทางนี้ได้นะครับ เตียง เข้ามาก็ทะแยงนะครับ หัวเตียงเป็นผนังทึบ ส่วนห้องน้ำก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ อยู่บริเวณนี้ จุดศูนย์กลางบ้านก็ไม่โดนกระทบกระเทือน อันนี้ก็เป็นตำแหน่งประธานบ้าน ก็มีการปรับแก้ไข ก็ดูเรื่องสเปซนะครับ ควรที่จะมีสเปซเป็นผนังทึบนะครับ สามสิบ เซนถึง หนึ่ง เมตรนะครับ ดูความเหมาะสมนะครับ ต่อไปนะครับ เรามาดูห้องนอน น่าจะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่ง ห้องนอนนี้ถ้าถามว่าโดยฟังก์ชันแล้ว ตรงนี้เป็นหน้าต่าง ติดห้องน้ำ หัวเตียงอยู่ได้ตรงนี้นะครับ ผนังทึบ ต่อไป อันนี้ผมก็ประตูทางเข้า อันนี้เป็นหน้าต่างมากระทุ้ง คือไม่แน่ใจสเปซตรงนี้นะครับ ก็ถ้าหัวเตียงก็คือหันไปทางนี้นะครับ เข้ามาทะแยงนะครับ ถือว่าเป็นการจัดวางเบื้องต้นให้นะครับ ส่วนประตูห้องน้ำกับประตูห้องนอนนี้ก็ไม่ได้ปะทะกันนะครับ ส่วนประตูห้องนอนนี้กับประตูห้องนอนนี้นะครับ อ่ะ ห้องนอนหนึ่ง สอง สาม ห้องนอนสองกับสามนี้เปิดมาปะทะกันนะครับ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงหรือมีสเปซมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าจะทำให้คนที่อาศัยอยู่ในห้องนอนสอง ห้องนอนสาม เกิดการทะเลาะวิวาทกันมีปากเสียงกันได้นะครับ ต่อไป เข้ามาคือห้องครัวนะครับ เป็นซิงค์ เตาไฟ เตาไฟ หน้าต่างควรขยับมาอยู่บริเวณนี้นะครับ ประตูเลื่อนออกข้างบ้าน อันนี้ก็มีประตูเลื่อนก็ไม่ได้มีปัญหานะครับ แล้วก็น่าจะเป็นบันไดลง ก็โดยภาพรวมแล้วแปลนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ก็ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยนะครับ จะมีปัญหาก็คือตั้งพระ ถ้าตั้งพระได้ก็น่าจะเป็นบริเวณนี้นะครับ เพราะมุมอื่นก็ไม่น่าจะได้นะ ก็อันนี้ก็คือภาพรวมในการวิเคราะห์นะครับ ก็ถือว่ามีการปรับเปลี่ยนที่ค่อนข้างดีกว่าคราวที่แล้วเยอะเลยนะครับ ก็สุดท้ายนี้อาจารย์ขอขอบคุณลูกศิษย์นะครับที่ปรับแก้ไขแปลนมาให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ให้นะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับคนที่สนใจทางด้านศาสตร์ฮวงจุ้ยหรือคนที่กำลังที่จะสร้างบ้านนะครับ ก็ท่านใดสนใจก็ลอง แอสไซน์ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ ปรึกษา ตรวจแปลนบ้านนะครับ เบื้องต้นนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่กฎกติกาเราอาจารย์ขออัดคลิปนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับท่านที่สนใจนะครับ ทางด้านศาสตร์นี้หรือท่านที่กำลังจะสร้างบ้านนะครับ อยากจะปรึกษาเบื้องต้นนะครับ ก็ แอสไซน์ไลน์อาจารย์มาได้นะครับ ที่ Line ไอ ดี พิมพ์ แอส ไอ แอล โอ จี โอ แปดแปดแปด นะครับ เข้ามาปรึกษาเบื้องต้นนะครับ ได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ผูกดวงชะตาแล้วก็วัดองศาทิศทางนะครับ ก็สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามคลิปของอาจารย์นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ